มาเจ้าวันนี้อ่ามาแอวสวนทุเรียนของเรากัน นี่ พอดีแต่คืนน่ะ มันมีหัวขโมยเจ้าก็เชิงแต่คืนน่ะใกล้แจ้งเนี่ยอ่ามันมาลักจี้ป่าเฮาแน่นอนน่ะนี่นะเอาบัวลอยขึ้นเฮเบอร์เฮเบอร์เฮาก็ต้องมาดูเจ้านี่น้ำอ้อยจะปาคีแอลพอสวนทุเรียนเนาะ อ่านี่ <laughs> ตีมันก็ไม่ค่อยเหลี่ยมเนาะก็แงกหน่อยนี่สวนทุเรียนเฮาเจ้า อันนี้แปลงสองเนอะ ต้นใหญ่ๆแต่กี้จะเป็นแปลงแรกเจ้าแปลงแรกที่เขาปลูกจูบแรกๆเลยอ่าแปลงสองนี่ก็จะทัดมาประมาณหกเดือนเจ้านี่นะอ่า แล้วก็แปลงไหนบุญแปลงสามแปลงสี่แปลงสี่บุญแปลงสุดท้ายจะต้นน้อยเหลือเปิ้นแต่ก็เติบโตเร็วมากเจ้านี่นะนะ อันนี้แปลงสองปะไหวละไปปุ่นไหวห่อน นี่อ่า นี่เจ้าต้นทุเรียนของเราเออนี่ เอานี่ อันนี้ต้นใหญ่ละต้นใหญ่ละ นี่เจ้าอ่า นี่ นี่พออัน ลูกน้องเขาก็มาจาทุกวันนะนี่นะ <laughs> นี่ อันนี้พอดีว่าช่วงนี้มันแบบหน้าฮ้อนเนาะมันจะมีลมพายุไงกะอีป่ออีแม่เปิ้นก็เลย มาช่วยกันกั้มเจ้านี่เปิ้นมาแปลงก็เนี่ยแปลงเสากั้มเพราะว่า ลมเวลาลมมาลมมันแห้งเจ้าเนาะ วันนั้นน่ะที่ลมแห้งๆอ่ะ ต้นนั่นน่ะแปลงสุดท้ายอ่ะปุ๊ดเลยเจ้า แต่ดีนะเป็นต้นที่แบบว่าไม่ได้ต้นใหญ่เนาะ <coughs> ก็คือว่าต้นเนี่ยแบบหักปุ๊ดคาดินเลยอะ คือลมแรงมากวันนั้นน่ะลมมันแรงแต่แต่เจ้านี่พอต้นทุเรียนของเขา นี่อันนี้แปลงแรกเจ้าสองปีแปดเดือนนี่นะ แน่ เนาะมีดอกแล้วนะเจ้ามีดอกละ หลายๆต้นก็มีดอกละเดี๋ยวน้องอ้อยจะพาไปพอดอกทุเรียนเนาะ นี่เจ้านี่ เจอแล้วนี่เจ้าดอกทุเรียนของเขาแน่ นี่เป็นอย่างอี้เลยโอ้ล้อเป็นปุ๊กเลยนี่เจ้าดอกทุเรียนของเขาออกแล้วนะ นี่สองปีแปดเดือนเจ้าต้นใหญ่นะต้นใหญ่ละอันนี้เป็นแบบต้นแป้งแหลกจูบแหลกเลยนะนี่นะนะ สูงแบบ ท่วมค้นไปเป็นค้นปลายละนี่ นี่เจ้าวันนี้ก็พามาชมสวนทุเรียนน้อยๆของเขาเนาะ แน่ แล้วก็ระหว่างหอมนี่อีแม่เพิ่นก็ปลูกพริกบาเขือบาแขว้งอย่างในเจ้าเป็นผักแต่เฮาบ่ได้ใส่ ไอ้หยังก็ ใส่อันนั้นเนอะใส่สารกำจัดแมลงอย่างเนอะเจ้าเพราะว่าเฮาปลูกไว้กินเองเนาะแน่ เป็นผักออร์แกนิกนี่จะบ่ใส่ปุ๋ยใส่ยาอย่างสักอย่างอันนี้นะ นี่เจ้าพริกบาแขว้งบาทั่วบาเขือ ผักออร์แกนิกอ่า ขายต้อยกินต้อยเจ้าใส่ยาแน่นอนนี่เนาะ มีแผ่วถั่วดินผักกาดผักจีผักป้อม มีหมดเวลาจะกินลาบกันมาเก็บนี่เหมาะ นี่เจ้าวันนี้ก็ปามาชมคร่าวๆเนาะ